สวัสดีครับเราสาวกนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับพบกับผมแอดมินเม้ง สรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเช้านะครับประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับมีเรื่องเดือดเรื่องเด่นนะครับมาฝากกันเช่นเคยข่าวเกี่ยวกับโมเมดซาลาห์นะครับเดือดปะทุร้อนแรงสุดๆจากสื่อยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับวันนี้เรื่องเด่นเรื่องเดือดของเรามีสี่เรื่องนะครับเรื่องแรกด่วนแอนฟิลด์เตือนลิเวอร์พูลเปิดแผนสกัดดาวรุ่งรุกท่าปีกเปเชีย เตรียมเสียบแทนฟาโรห์แห่งอียิปต์ซาลาห์นะครับสงสัยจะได้จากลากันจริงๆแล้วนะฮะท่านผู้ชมพอลิเวอร์พูลเร่งหาตัวแทน เรื่องที่สองนะครับด่วนที่สุดเรอัลมาดริดเดือดจัดเทรนต์สัญญาณอันตรายค่าเหนื่อยทุบสถิติแต่ผลงานไม่คุ้มค่านะครับ ตอนนี้เทรนต์ก็ยังบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ว่าโดนสื่อจวกหนักเลยทีเดียวนะครับ ไหวหรือเปล่านะครับเทรนต์ เรื่องที่สามนะครับด่วนที่สุดระเบิดเวลาโมซาลาห์แตกหักหงแดงไร้คำขอโทษสล็อตไฟเขียวให้ไป แอฟริกันคัพออฟเนชั่นก่อนกำหนดนะฮะโอ้โห ต้องบอกว่าสถานการณ์ณตอนนี้ สุ่มเสี่ยงที่จะต้องจากลากันจริงๆแล้วละครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่นะครับ เอ็ม แอล เอส สหรัฐอเมริกานะครับเปิดศึกซาร่าหลังรอยร้าวที่แอนฟิลด์ระเบิดบิ๊กบอสลีกเมื่อกันเร่งต่อสายตรงให้คุยกับเมสซี่พร้อมล่าตัว มาเล่นในลีกสหรัฐ King of Egypt ซูดานลุงแซมนะครับอ่าตอนนี้ต้องบอกว่าซาร่านะครับก็เป็นที่ต้องการของลีกซาอุแล้วก็ลีกสหรัฐอเมริกานะครับแน่นอนนะฮะใครที่จะได้ไปก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้ซาร่าอย่างงามนะครับต้องอ่า มากกว่าที่รู้จ่ายให้ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็มีสองลีกนะฮะกำลังแย่งกันอยู่นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเช้าประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกก่อนนะครับเป็นสื่อจากเอ็ดดี้ไคลานิวนะฮะก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่สู้ดีเลยสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลโลกหรือไม่ล่าสุดมีการบาดเจ็บนะครับ ด่วนที่สุดนะครับเรอัลมาดริดเดือดจัดเทรนต์สัญญาณอันตรายค่าเหนื่อยทุบสถิติแต่ผลงานไม่คุ้มค่าตัว ที่มาดริดสเปนนะครับเกิดขึ้นใต้น้ำครั้งใหญ่ที่ซานติอาโกเบอร์นาเบล เรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแม็กควาทีมชาติอังกฤษทำการรายงานที่ระบุว่าบอร์ดบริหารราชันชุดขาวแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อผลงานและสถานการณ์โดยรวมของดาวเตะรายนี้ การย้ายทีมที่ได้รับการจับตามองที่สุดครั้งหนึ่งเมื่ออดีตขวัญใจลิเวอร์พูลตัดสินใจมาล่าฝันในเมืองหลวงสเปนกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความผิดหวังทั้งต่อความคาดหวังของสโมสรและแฟนบอล ฝันไร้ค่าเหนื่อย สามจุดสอง แสนยูโรต่อสัปดาห์แลกอะไร ประเด็นร้อนแรงที่สุดนะครับก็คือภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลที่มาพร้อมกับชื่อของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโดยแหล่งข่าววงในของ Sky Sports เปิดเผยตัวเลขที่ทำเอาหลายคนต้องตกใจว่าเขารับค่าเหนื่อยสูงถึง สามแสนสองหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ มันเป็นค่าเหนื่อยระดับท็อปของโลกซึ่งเรอัลมาดริดหวังผลงานที่สม่ำเสมอและแตกต่างแต่เมื่อตัวเลขที่จ่ายไปไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ได้รับในสนามผู้บริหารก็เริ่มมีการตั้งคำถามอย่างหนักว่าเดี๋ยวนี้คุ้มค่าจริงหรือไม่ สัญญาณริวเฟลบาดเจ็บซ้ำซากขาดความทนทานสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกนะครับเมื่อปัญหาอาการบาดเจ็บของเทรนต์เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเขาบาดเจ็บไปแล้วถึงสองครั้งนี่คือสัญญาณอันตรายที่ทำให้บอร์ดกังวลเป็นพิเศษในเรื่องของความฟิตและความทนทานในลีกใหม่ ผลกระทบการขาดผู้เล่นระดับสำคัญไปจากสนามบ่อยครั้งไม่เพียงแต่กระทบฟอร์มทีมแต่ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นของผู้ที่อนุมัติการลงทุนครั้งใหญ่นี้ ด่วนที่สุดลิเวอร์พูลเปิดฉากเจรจาหรือไม่โอกาสหวนคืนแอนฟิลด์ท่ามกลางความตึงเครียดที่พุ่งสูงปรี๊ดในกรุงมาดริดนะครับกระแสข่าวลือจากอังกฤษก็โหมกระหน่ำไม่หยุดหย่อนมีรายงานว่าลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของเทรนต์อย่างใกล้ชิดและอาจพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวเขากลับแอนฟิลด์ในตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งต่อไปและสื่อในอังกฤษก็เริ่มรายงานมาว่าการเจรจาเบื้องต้นระหว่างตัวแทนนักเตะกับสโมสรเก่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วซึ่งอาจนำไปสู่การย้ายทีมครั้งใหญ่แบบฟ้าผ่าที่จะสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลยุโรปในไม่ช้านะฮะ นี่คือข่าวจากอินดี้ไคเลอร์นิวนะฮะโอ้ มันสิแมนอยู่บ่พี่น้องเอ่ยและแฟนๆนะครับอยากได้เทนกลับคืนหรือไม่นะครับถ้าหากเป็นเรื่องจริงนะฮะ ก็ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ยากนะครับเทนนะครับ บาดเจ็บบ่อยนะครับแล้วก็ผลงานไม่ดีนะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้เจอสถานการณ์ที่ ต้องบอกว่าอยู่ยากเลยนะฮะสำหรับลีกสเปนนะครับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นสื่อจาก ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะฮะตีข่าวใหญ่ออกมาเลยนะครับ ด่วนที่สุดนะครับช็อกโลกหงแดงซาร่าลาสล็อตหนีซาอุ มุ่ง เอ็ม แอล เอส สไตล์อียิปต์แตกหักกุนเสือ ลิเวอร์พูลต้องสั่นสะเทือนนะครับอนาคตของโมซาลาห์ดาวยิงขวัญใจของทีมกำลังเข้าสู่ช่วงวิกฤตเมื่อรายงานข่าวระบุว่าเขาอาจอำลาถิ่นแอนฟิลด์เร็วกว่าที่คาดไว้ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่หันเหจากเงินถุงเงินถังของซาอุดิอาระเบียไปสู่เส้นทางใหม่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา แตกหักแล้วเปิดปมรอยร้าวสล็อตซาลา สถานการณ์บานปลายอย่างหนักนะครับหลังกุนซืออาร์เนอ สล็อตตัดสินใจดรอปซาลาห์เป็นตัวสำรองในเกมสำคัญหลายนัดติดต่อกันเกมพบกับเวสต์แฮมซันเดอร์แลนด์และลีดยูไนเต็ด และไม่มีชื่อนัดเจอกับอินเตอร์มิลานประเด็นสำคัญที่สุดนะครับหลังเกมเสมอลีดยูไนเต็ดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซาลาห์ได้สร้างความตกตะลึงด้วยการให้สัมภาษณ์เปิดอกที่แอลแลนด์โรดโดยยอมรับอย่างชัดเจนถึงความสัมพันธ์ที่แตกหักกับหัวหน้าโค้ชอาร์เนอ สล็อต ไม่เพียงเท่านั้นแข้งวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ยังทิ้งระเบิดลูกใหญ่ บอกไว้ว่าเกมพบกับไบรตันในนัดสุดสัปดาห์นี้อาจเป็นนัดสุดท้ายในสีเสื้อหงส์แดง ก่อนจะไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นโดยไม่มีการยืนยันว่าจะกลับมาหรือไม่ ยู เอส ปฏิเสธเงินซาอุ จุดหมายใหม่คือแดนเมสซี่ จากการสัมภาษณ์ล่าสุดที่ระเบิดออกมานะครับทำให้กระแสข่าวการย้ายทีมร้อนแรงขึ้นในทันที เดิมทุกสายตาจับจ้องไปที่ลีกซาอุดิอาระเบียที่เสนอค่าเหนื่อยมหาศาลให้ซาลาห์ แต่พลิกผันล่าสุดเดอะแอตแลนติกสื่อดังระดับโลกรายงานมาว่า เอ็ม แอล เอส ได้กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งและไม่สามารถตัดทิ้งได้ เหตุผลที่ เอ็ม แอล เอส น่าสนใจหนึ่งในทีมใหม่ของ เอ็ม แอล เอส คือ ซานดิเอโก เอฟ ซี ซึ่งมีเจ้าของเป็นโมฮัมเหม็ด มันซูร์ มหาเศรษฐีลูกครึ่งชาวอียิปต์อังกฤษซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้สโมสรแห่งนี้เป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับซาลาห์ ผู้บัญชาการ เอ็ม แอล เอส ออกโรงเชิญชวนเอง ดอนกาเบอร์ผู้บัญชาการของ เอ็ม แอล เอส ได้ออกมากล่าวเชิญชวนซาลาห์ให้ย้ายมาเล่นในสหรัฐอเมริกาอย่างเปิดเผย แน่นอนว่าหากซาลาห์ตัดสินใจมาเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เรายินดีต้อนรับเขาด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างกาเบอร์ระบุ เขายังได้อ้างอิงถึงความสำเร็จของซูเปอร์สตาร์อย่างเลโอเนลเมสซี่และโทมัสมูลเลอร์เพื่อยืนยันว่า เอ็ม แอล เอส คือลีกที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความสำเร็จในปัจจุบันนะครับ สรุปประเด็นสำคัญนะครับรอยร้าวระหว่างซาลาห์ยอมรับว่าความสัมพันธ์ที่แตกหักกับโค้ชอาร์เนอ สล็อต คำใบ้ลาสื่อถึงเกมพบกับไบรตันสุดสัปดาห์นี้อาจเป็นนัดสุดท้ายก่อนไปแอฟริกันคัพออฟเนชั่น จุดหมายใหม่พลิกจากซาอุมุ่งหน้าสู่ เอ็ม แอล เอส ที่สหรัฐอเมริกา โดยปัจจัยสำคัญคือทีมซานดิเอโก เอฟ ซี ที่มีเจ้าของเป็นมหาเศรษฐีชาวอียิปต์อังกฤษนะฮะ อ่ะต้องรอติดตามนะครับสื่อยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคตีมานะครับจากเดวิดออสตีนนะครับก็มีโอกาสที่จะลาจากกันแล้วครับแบบนี้นะฮะโอ้โห เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อจากทางด้านของ Daily Mail นะครับ สื่อยักษ์ใหญ่จากอังกฤษนะครับ ด่วน Breaking News เอ็ม แอล เอส เปิดศึกซาร่าหลังรอยร้าวที่แอนฟิลด์ระเบิดบิ๊กบอสมากันเร่งต่อสายตรงให้คุยกับเมสซี่พร้อมล่าตัว King of Egypt ซูดานลุงแซม จุดแตกหักที่แอนฟิลด์กำลังสั่นสะเทือนตลาด โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับอนาคตที่คลุมเครือนะครับ หลังให้สัมภาษณ์สุดดุเดือดที่เขาเปิดใจว่าไม่มีความสัมพันธ์กับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตแล้วรู้สึกเหมือนถูกสโมสรทอดทิ้งท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้นะครับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐหรือ เอ็ม แอล เอส ไม่รอช้าดอนกาเบอร์กรรมาธิการใหญ่ของลีกได้กระโดดเข้าร่วมวงล่าตัวในทันทีพร้อมเปิดปฏิบัติการเสน่ห์เย้ายวนชวนซาร่าย้ายตามรอยเลโอเนลเมสซี่มาสู่ลีกสหรัฐ เอ็ม แอล เอส เปิดไฟเขียวให้ติดต่อเมสซี่ดู กาเบอร์บอสใหญ่แห่ง เอ็ม แอล เอส วัย หกสิบแปด ปีนะครับออกโรงเชิญชวนคิงอียิปต์อย่างเปิดเผยหลังมีข่าวความสนใจจากสโมสรดังอย่างซานดิเอโกและชิคาโกไฟร์ แน่นอนว่าถ้าซาลาห์ตัดสินใจย้ายมาเล่นที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เราจะอ้าแขนต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นกาเบอร์กล่าวอย่างตื่นเต้น ผมอยากจะบอกให้เขาติดต่อกับลีโอเนลเมสซี่และโทมัสมูเลอร์เพื่อดูว่าเขามีความสุขและประสบความสำเร็จแค่ไหนพวกเขาชื่นชมการอยู่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์มากแค่ไหนอย่างไรก็ตามบิ๊กบอส เอ็ม แอล เอส ย้ำอย่างมีมารยาทว่าทุกฝ่ายต้องเคารพสัญญาที่ซาลาห์ยังคงมีอยู่กับหงแดงซึ่งเป็นหลักการทางธุรกิจแบบอเมริกันคู่แข่งยักษ์ใหญ่ซาอุดีโปรลีกไม่ยอมพลาดเป้า ในขณะที่ เอ็ม แอล เอส พยายามยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจแต่ก็ยังมีอุปสรรคเรื่องเพดานเงินเดือนและโควต้านักเตะต่างชาติทำให้เส้นทางสู่อินเตอร์ไมอามี่อาจจะไม่ง่าย แต่ในทางกลับกันนะครับซาอุดีโปรลีกคู่แข่งมหาอำนาจทางการเงินยังคงเฝ้าดูความขัดแย้งของซาลาห์กับสล็อตอย่างใกล้ชิดก่อนเริ่มทาบทามอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ลิเวอร์พูลยืนกรานหงแดงยังคงยืนยันว่าจะไม่ขายซาลาห์ที่เพิ่งต่อสัญญา และได้รับค่าเหนื่อย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยเชื่อมั่นว่าปัญหาภายในกับสล็อตสามารถแก้ไขได้ ส่วนซาอุเชื่อว่านั่นเป็นการปั่นราคาแหล่งข่าวในลีกซาอุเชื่อว่าท่าทีที่แข็งกร้าวของลิเวอร์พูลเป็นแค่การป้องกันมูลค่าการย้ายทีมหลังเคยปฏิเสธข้อเสนอหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์จากอัลอิติฮัดในปี สองพันยี่สิบสาม ยินดีต้อนรับโอมาน มูกาเบล ซี อี โอ ของซาอุดิโปรลีกยืนยันว่าโมซาลาห์ยินดีต้อนรับสู่ลีกซาอุ ซาลาห์คือหนึ่งในเป้าหมายของเราสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างอัลอิลานอัลกอสติซิยัตและนีออมต่างจับตาอย่างไม่กระพริบตา คำพูดจุดชนวนของซาลาห์ระบายความในใจเจ็ดนาทีชนวนของเรื่องราวทั้งหมดก็มาจากการที่ซาลาห์นะครับหยุดให้สัมภาษณ์หลังเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดโดยเขาใช้เวลาถึงเจ็ดนาทีระบายความคับข้องใจอย่างเปิดเผยผมผิดหวังมากรู้สึกเหมือนสโมสรทอดทิ้งผมผมเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสล็อตตอนนี้เราไม่มีความสัมพันธ์กันเลย และผมไม่รู้ว่าทำไมคำสัมภาษณ์นี้สร้างแรงกระเพื่อมรุนแรงโดยตำนานอย่างเจมี่ กาเลเกอร์ตาหน้าว่าเป็นเรื่องน่าอับอายขณะที่สตีเวนเจอราร์ดเชื่อว่าหงแดงต้องดึงซาร่าคนเดิมกลับมาให้ได้เพื่อกอบกู้วิกฤต อนาคตของซาร่าจะเป็นอย่างไรทุกสายตาจับจ้องไปที่ตลาดการนักเตะที่จะเปิดขึ้นในเดือนหน้าหลังจบศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้มีสองลีกนะครับที่สนใจสุดๆลีกเมื่อกันกับลีกซาอุนะฮะผู้ใดเห็นเงินหลายกว่าก็สิได้ไปเท่านั้นตัวเราพี่น้องเอ่ย เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับ เป็นสื่อจากทางด้านของทีมทอล์กนะครับ ด่วนที่สุดนะครับระเบิดเวลาโมซาลาห์แตกหักหงแดงไร้คำขอโทษสล็อตไฟเขียวให้ไปแอฟริกันคัพออฟเนชั่นก่อนกำหนด Breaking News นะครับหงแดงระอุจริงๆซาลาห์ไม่ขอโทษสล็อตคลื่นใต้น้ำอำลาแอนฟิลด์ชัดเจน นาทีนี้ที่แอนฟิลด์ไม่ปกตินะครับสถานการณ์ของโมซาลาห์ดาวยิงระดับตำนานชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่จุดเดือดโดยแหล่งข่าววงในเปิดเผยสุดช็อกว่าซาลาห์ไม่มีแววที่จะแสดงความขอโทษใดๆต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และแผนการอำลาทีมกำลังปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ สล็อตตัดใจซาลาห์หลุดโผบิ๊กแมตช์ไบรตัน อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับเตรียมรับมือกับเกมสำคัญพบกับไบรตัน ในสุดสัปดาห์นี้โดยอาจจะไม่มีชื่อของซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่ง โดยเพื่อนร่วมทีมต่างเตรียมพร้อมโดยสันนิษฐานว่าเขาจะไม่อยู่ คำยืนยันสุดเซอร์ไพรส์ผู้บริหารระดับสูงของหงแดงได้ตัดสินใจแล้วว่าไม่เห็นประโยชน์ที่จะให้ซาลาห์อยู่ในทีมและได้แจ้งทีมงานนักเตะให้ได้ทราบว่าเขาสามารถเดินทางไปสมทบกับทีมชาติอียิปต์เพื่อเตรียมลุยศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นได้ก่อนกำหนดทันทีณขณะนี้นะครับซาร่ารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องขอโทษใครที่เกี่ยวข้องรวมถึงอาร์เนอร์สล็อตด้วยและทางสโมสรก็ไม่มีความรู้สึกว่าเขาจะทำเช่นนั้น คำอำลาผ่านครอบครัว สัญญาณสุดท้ายที่แอนฟิลด์แม้สโมสรจะไฟเขียวให้ไปก่อนกำหนดนะครับแต่ซาร่ายังคงเงียบเพราะก่อนหน้านี้เขาเคย เผยว่าพ่อและแม่จะเดินทางมาชมเกมนี้เพื่อกล่าวคำอำลาแฟนๆก่อนเดินทางไปโมร็อกโกนี่คือการบอกลาทางอ้อมหรือไม่ มีรายงานว่าซาร่าต้องฝึกซ้อมตามลำพังหลังทีมชุดใหญ่บุกชนะอินเตอร์มิลานแสดงให้ถึงรอยร้าวที่ยากจะประสาน ดิวล่มลิเวอร์พูลเมินยกเลิกสัญญาร่วมกัน ก่อนหน้านี้ทีมงานของซาร่าเชื่อว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือการยกเลิกสัญญาร่วมกันในช่วง สิบแปด เดือนที่เหลือของสัญญามูลค่ามหาศาลแต่ลิเวอร์พูลยังไม่ส่งสัญญาณใดๆที่พร้อมพิจารณาข้อตกลงนี้ ทางออกที่ชัดเจนลีกซาอุดิอาระเบียยังคงเป็นตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดแหล่งข่าวในซาอุยืนยันว่าซาอุโปลีจะอนุญาตให้ซาร่าสามารถเลือกสโมสรที่ต้องการได้ด้วยตนเอง สล็อตแผนงานยังแข็งแกร่ง ท่ามกลางความวุ่นวายนะครับไมเคิลเอเวิร์ดและริชาร์ดฮิลยังคงเดินหน้าสนับสนุนอาร์เนอร์สล็อตอย่างเต็มที่ โดยไม่มีวี่แววที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือนะครับ ส่วนอัปเดตตลาดนักเตะนะครับหงแดง เริ่มเดินหน้าเสริมทัพ เร่งดิวซิงโก้ลิเวอร์พูลเปิดฉากการเจรจาหวังคว้า เวลฟิสซิงโก้กองหลังไอวอรี่โคสต์ของกาลาตาสรายเสริมแกร่งในแดนหลังช่วงเดือนมกราคม ฮาวิเอเลียตกลับถิ่น ส่วนฮาวิเอเลียตนะครับอาจยุติสัญญายืมตัวกับแอสตันวิลล่าก่อนกำหนด และสเปอร์ใจแข็งเรอัลมาดริดเจอปัญหาในการไล่ล่าตัวมิกกี้ฟันเดอร์เฟนกองหลังเป้าหมายของลิเวอร์พูลหลังสเปอร์ยืนยันไม่ขายนะครับ สถานการณ์ของซาลาห์จะคลี่คลายอย่างไรสล็อตจะพาหงแดงเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ต้องติดตามนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะ มีโอกาสลามากกว่าอยู่นะฮะต้องติดตามกันสุดๆเลยนะครับสถานการณ์ของซาลาห์รุนแรงและร้อนแรงที่สุดเลยนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ข่าวที่มีความน่าเชื่อถือยังไม่ได้ออกมานะครับให้ข้อมูลมากนักนะครับมีแค่เดวิดออสตินนะครับที่ลิเวอร์พูล เอ็กโคได้ตีออกมานะครับว่าซาลาห์มีโอกาสย้ายสูงเลยนะฮะสำหรับเดวิดออสตินนะครับอาจจะไปลีก อเมริกาหรือซาอุต้องติดตามนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะฮะดูเหมือนว่า ซาลาห์จะลามากกว่าอยู่นะฮะทิศทางไปแนวโน้มทางนั้นนะครับต้องติดตามกันต่อไปนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่สิบสองนะครับธันวาคมแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ